ครับก็กราบสวัสดีนะครับ ทุกคนที่รับชมคลิปอีกครั้งหนึ่งนะครับ ในวันนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะทำการนะครับ Export นะครับ หรือส่งออกในส่วนของตัวไฟล์ของเรานะครับ เพื่อที่จะนำไปตัดขึ้นรูปอะคริลิกนะครับ โดยในแบบตัวนี้นะครับ เราจะใช้อะคริลิกหนานะครับ ห้า มิลนะครับอ่าอะคริลิกหนา ห้า มิล ฉะนั้นเนี่ยจริงๆตรงนี้จะขึ้นอยู่กับคนที่ใช้งานเลยนะครับ ว่าจะเอาความหนาเท่าไหร่นะครับ แต่ในแบบของผมจะเป็นหนา ห้า มิล วิธีการ Export นะครับ ไฟล์ที่ใช้นะครับ ส่วนใหญ่นะ ไฟล์ส่วนใหญ่มันจะคล้ายๆเป็นไฟล์ drawing นะครับ drawing ก็คือไฟล์ที่เป็นเหมือนกับโครงรูปนะครับ เป็นเวกเตอร์นะครับ หรือหน้านี้นั่นเองนะครับ ไฟล์ที่ที่เราไปอ่านเนี่ย มันจะเป็นเส้นแบบนี้นะครับ เพื่อให้เครื่องนะครับทำการตัดเลเซอร์นะครับ ตามรอยที่เราเขียนเอาไว้นะครับ วิธีการ Export นะครับ ก็คือง่ายๆเลยนะครับ เอาเมาส์ไปคลิกที่ตัวชิ้นงานนะครับ จากนั้นคลิกขวาครับ อ่า ก็จะมีขึ้นว่า export as ดี เอ็กซ์ เอฟ กับ ดี ดับเบิลยู จี นะครับ อ่า ก็คลิกเข้าไปเลยนะครับ ตรง อ่า ตรงส่วนนี้นะครับ ก็ตั้งชื่อนะครับ format นะ ตรงส่วนนี้นะครับ หากใครก็ตามนะครับ ที่ทำการใช้เครื่องมือนะครับ ต้องดูด้วยว่าไฟล์นามสกุลที่เครื่องมือนั้นๆรองรับนะครับ เป็นไฟล์ประเภทไหนนะครับ ถ้าเป็นมาตรฐานของตัวนี้ มันจะมีอยู่ สอง แบบนะครับ ในการตัดเลเซอร์หรือเครื่อง ซี เอ็น ซี นะครับ มันจะเป็น ดี เอ็กซ์ เอฟ กับ ดี ดับเบิลยู จี แต่ของผมนะครับที่ใช้จะเป็น ดี เอ็กซ์ เอฟ นะครับ ก็ตั้งค่าตามนี้เลยก็ได้นะครับ ตรงนี้ไม่ต้องไปติ๊กอะไร จากนั้นก็กด Export ได้เลยนะครับ รอสักครู่ พอกด Export แล้วนะครับ มันจะทำการนะครับ ให้เราหาที่ Save ไฟล์แล้วก็กด Save ลงไปนะครับ แบบนี้ อ่า พอ Save เสร็จแล้วนะครับ เราก็จะได้ไฟล์ในส่วนของตัว อ่า เป็นเวกเตอร์นะครับ ไฟล์ที่เป็นตัวโครงโปรแกรมนะครับ เอาไปเครื่องตัดได้นะครับ ข้อควรระวังนะครับ ในการเลือกเนี่ย พยายามนะครับ อย่าไปเลือกแบบเลือกทั้งชิ้นนะครับ หรือเลือกมากกว่าหนึ่ง หนึ่ง หนึ่ง หนึ่งวิวนะครับ ของผมเป็นเลือก top view ก็เลือกแค่ top view หากเลือกเต็มแผ่นแบบนี้นะครับ มันนะครับจะกลายเป็นไฟล์ สาม ดี นะครับ เดี๋ยวให้ดูนะ ผมกดคลิกขวา เห็นไหมครับ Export มันจะหายไปแล้ว Export ที่เป็น ดี เอ็กซ์ เอฟ ดี ดับเบิลยู จี จะหายไปแล้วนะครับ มันจะกลายเป็น Export อีกแบบหนึ่งนะครับ เป็น Export แบบตัวไฟล์ สาม ดี นะครับ โดยส่วนตรงนี้เนี่ยจะเป็นเรื่องของการนำไฟล์ตัวนี้ให้ผู้อื่นเขาเอาไปปรับปรุงแก้ไขและนะครับ เนี่ย มันจะมีไฟล์ที่เป็น Step ไฟล์ เอส ที แอล SolidWorks นะครับ หรือเป็นพวกไฟล์ Object ต่างๆนะครับ แบบนี้นะครับ เพราะฉะนั้นวิธีแก้ก็คือเราเลือกด้านหน้าอย่างเงี้ย ด้านใดด้านหนึ่งนะครับ เพื่อที่ทำการเข้าเครื่องตัดนะครับ เพราะว่าเจ้าเครื่องตัดเลเซอร์หรือ CNC เนี่ย มันจะมองเห็นเป็นด้านบนแบบนี้อย่างเดียวนะครับ อ่า หลักการก็มีคร่าวๆแบบนี้นะครับ เหมือนกันกับไฟล์อื่นๆนะครับ เราจะใช้ตัวไหนนะครับ เดี๋ยวผมขอลองหาตัวที่ง่ายๆ อีกสักตัวหนึ่งเอาตัวนี้ก็ได้นะครับ ก็เหมือนเดิมเลยครับทำการคลิกที่ข้างหน้าหนึ่งครั้งนะครับ สูตรผมก็คือคลิกไปที่ Top View นะครับ ให้มันเห็นเป็น Top View เลยนะครับ ไม่ได้ให้เห็นตะแคงข้างแบบนี้นะครับ อ่า ผมขอเลือกไปที่ Top View นะครับ คลิกขวา จากนั้นก็กด Export ได้เลยนะครับ ก็ทำตามขั้นตอนเหมือนเดิมนะครับ กด Export ได้เลยนะครับนะฮะไฟล์มันจะเป็นสกุล ดี เอ็ก เอฟ ออกมานะครับ ไฟล์ตัวนี้จะเป็นไฟล์ที่เครื่องจักรในการตัด CNC เครื่องเลเซอร์นะครับ หลักๆก็จะใช้ประมาณนี้นะครับ อ่า ก็ขอบคุณที่รับชมนะครับ หวังว่าจะนำไฟล์เอาไปตัดได้นะครับ